ครับ แมวอ่างมาอีกแล้วครับ ที่ประจำของอาหนิงสุดหล่อมาอีกแล้วครับ ผมหล่อปะครับ <laughs> อาหนิงครับ หนิงครับ เอ้ย เฮ้ย แม่นหยังโนด สงสัยกันได้เลย สงสัยกันได้เลย แม่นหยังโนด เฮ็ดหยังโนด ถ่ายแต่หนิงแท้โนด ถ่ายแต่หนิงแท้โนด เอ้ย ใช่เด้อ ซูม ซูม แมวอ่างครับ แมวอ่าง ว้า แมวอ่างครับ แมวอ่าง ตกอ่างเข้าไปได้จังใด ไผล่ะเนี่ย แม่นางงามโขด แม่ใหญ่โขด แมว เอาเว้าอีกแล้ว ทักทายภาษาแมว อ๋อ ทักทายภาษาแมว ว่าจั่งใดทองหยิบ ทองหยิบว่าจั่งใด ทักทายภาษาแมว ภาษาแมววันละคำ หนิงครับ อ้าย มันหยังน้อ บ่เว้าบ่จา อยากนอนแท้น้อ อยู่ในอ่างก็สำบายแท้น้อ โนด นี่ละบ้านฉันด้วย บ้านสุดสวย บ้านแสนสุขของฉัน ของแมว เหือ เหือ แมวอ่าง แมวอ่างลาก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ผมสิมาทักทายดูๆ นะครับ หนิงสิมาทักทายดูๆ นะครับ แมวอ่างครับผม แม่นบ่ ทองหยิบ สวยบ่เฮา สวยบ่เฮา ว้าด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 า ว้าย อาหารเม็ด อาหารเม็ด ว้าว สามถุงเลย ว้าว